รัฐมนตรีเปิดงาน OTOP รวมใจช่วยภัยน้ำท่วม โดยระบุค่ะว่ารัฐบาลมีแหล่งเงินทุนสนับสนุนใน 4 ช่องทางด้วยกันค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดงาน OTOP ทั่วไทยรวมใจช่วยภัยน้ำท่วม ที่อาคาร Exhibition Hall ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานี โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า โครงการ OTOP เริ่มมาตั้งแต่สมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นการต่อยอดภูมิปัญญาสินค้าของแต่ละท้องถิ่น ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกช่องทางหนึ่ง ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนไปทั่วโลก นอกจากนี้รัฐบาลยังมีนโยบายส่งเสริมสินค้า OTOP ในเรื่องแหล่งเงินทุนใน 4 ช่องทางค่ะ คือโครงการกองทุนหมู่บ้านที่เพิ่มเงินให้กองทุนหมู่บ้านละ 1 ล้านบาท การจัดสรรเงินกองทุน SML กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแต่ละชุมชน และโครงการตั้งตัวได้ในการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับบุคลากรในสถาบันการศึกษา ซึ่งการส่งเสริมสินค้า OTOP เป็นนโยบายพื้นฐานของรัฐบาลค่ะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวเชิญชวนให้ประชาชนออกมาร่วมกันจับจ่ายซื้อสินค้า OTOP ที่ได้มาตรฐาน เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อยของไทยด้วย ขณะที่บรรยากาศภายในงานมีประชาชนให้ความสนใจมาจับจ่ายซื้อสินค้าที่อาคาร Exhibition Hall 1-4 ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีอย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่ก็คือ Voice News ช่วง 16 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆได้อีกครั้งในช่วง Voice News เวลา 19 นาฬิกาและ voicetv.co.th ค่ะ